สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันพุธที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบน เลขเด่นตัวเดียวของแอดปลายฝันแห่งความทรงจำนะครับ งวดที่ผ่านมาแอดปลายฝันคำนวณได้เลขศูนย์หลุดไปทุกท่านหลุดลงไปด้านล่างนะครับหวยออกสามแปดแปดศูนย์หก ทางเดินเลขของอาจารย์สามงวดหลังสุด มีเข้ามีหลุดทุกท่าน จับหน้าจอใบนี้ไปนะครับไล่เลียงดูได้เพิ่มเติมพร้อมกับงวดใหม่ ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย งวดใหม่นี้แอดปลายฝันคำนวณได้ห้าทุกท่านได้ห้า ใบเต็มทุกท่าน มีตัวรองด้วยนะครับเด่นห้ารองสี่ แนวทางบนตัวเดียว ถ้าชอบตัวเลขของอาจารย์ผมว่าก็สามารถเก็งได้หมดนะครับเพราะว่าก็มีบางงวดนะครับที่หลุดลงไปด้านล่าง ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขกำลังวันนะครับเลขเด่นแบบสามตัวของแอดหนุ่มขอนแก่นหรือว่านคกน้องเฟ งวดที่ผ่านมาก็คือใบด้านบนตรงกลางทุกท่าน หนุ่มขอนแก่นคำนวณได้หกเจ็ดเก้า มีเลขหกลงไปด้านล่างนะครับเข้าหลักหน่วยหวยออกศูนย์หก ทางโดยเลขของอาจารย์ห้างวดหลังสุดเข้าทั้งหมดบางงวดก็มาสองตัวครับ ส่วนแนวทางงวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับฝั่งทางขวามือ หนุ่มขอนแก่นคำนวณได้หนึ่งศูนย์เจ็ดทุกท่านหนึ่งศูนย์เจ็ด เลขกำลังวันศุกร์นะครับงวดใหม่ ส่วนวันที่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ สิบหกทับห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขติดบนนะครับเลขเด่นแบบสามตัวของแอดคนวันอังคารงวดที่ผ่านมาใบตรงกลางทุกท่าน แนวทางของแอดคนวันอังคารมีเลขแปดนะครับเข้าสิบกันหน่วย ย้อนไปอีกงวดมีเลขเจ็ดเข้าหลักหน่วยนะครับงวดที่ออกสองสองเจ็ด ส่วนแนวทางงวดใหม่แอดคนวันอังคาร แอดคนวันอังคารคำนวณได้เก้าศูนย์ หนึ่งสามห้า ทุกท่าน เก้าศูนย์ หนึ่งสามห้า ไปเต็มทุกท่าน วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ สิบหกทับห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาต่อกันที่แนวทางเลขติดบนนะครับ เลขเด่นแบบสี่ตัวของแอดหอยขม งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าสูตรคำนวณของอาจารย์หลุดไปนะครับ ไม่มี สามแปด ครับ แนวทางของอาจารย์มี ศูนย์หก หลุดลงไปด้านล่าง ทางเดินเลขสี่งวดหลังสุดนะครับ เข้าสาม หลุดไปหนึ่ง งวดใหม่ก็คือใบด้านบนถูกทัน แอดหอยขมคำนวณได้ ศูนย์หนึ่งหกเจ็ด นะครับ ศูนย์หนึ่งหกเจ็ด ได้ตัวเดียวกันกับงวดที่ผ่านมานะครับ แต่วันที่เป็นวันที่งวดใหม่แล้วทุกท่านด้านบนนะครับ สิบหกพฤษภาคมหกแปด สูตรคำนวณเลขติดบน ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดหอยขมนะครับ ใบนี้เป็นแนวทางเด่นล่างทุกท่านเลขเด่นแบบสี่ตัว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ก็เข้าอยู่นะครับ มีเลขหกไว้ออกศูนย์หก ย้อนไปอีกงวดมีเลขห้า ก็เข้านะครับ งวดที่ออกแปดห้า สูตรล่างของอาจารย์สองงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย แอดหอยขมคำนวณได้ หนึ่งสองสามเก้าทุกท่าน หนึ่งสองสามเก้า แนวทางเด่นล่างนะครับ เลขเด่นแบบสี่ตัว ต่อมาจะเป็นแนวทางหน่วยบนของแอดชวโรจน์นะครับ เลขเด่นแบบสี่ตัว งวดที่ผ่านมาก็คือใบฝั่งทางซ้ายทุกท่านผมก็ลงให้นะครับ งวดก่อน แนวทางของอาจารย์ก็มีเลขแปดนะครับ เข้าหลักหน่วย หวยออกสามแปดแปดทุกท่าน ส่วนแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับ สิบหกทับห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แอดชวโรจน์คำนวณได้สองสามสี่ห้าทุกท่าน สองสามสี่ห้า แนวทางหน่วยบนนะครับ เลขเด่นแบบสี่ตัว ต่อมาจะเป็นแนวทางคู่โต๊ดบนนะครับ หรือว่าคู่สลับบนของแอดมุก งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ ตัวชนเด่นมีเลขแปดอยู่นะครับ ใบนี้ทุกท่านงวดก่อนมีเลขแปดนะครับ ส่วนคู่สลับบนของแอดมุกเข้าสองคู่ มีแปดแปดแล้วก็มีสามแปดทุกท่าน หวยออกสามแปดแปดศูนย์หก ทางเดินเลขหกงวดหลังสุดก็ตามที่เห็นนะครับ ส่วนทางงวดใหม่ของแอดมุกก็คือใบด้านบนสุดครับฝั่งทางซ้ายมือ สิบหกทับห้า สองพันห้าร้อย หกสิบแปด งวดนี้ตัวชนเด่นของแอดมุกได้ ศูนย์ สาม หก ทุกท่าน ศูนย์ สาม หก ส่วนคู่สลับก็อยู่ด้านล่างนะครับ ใครชอบก็แคปหน้าจอไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอา ถ้าไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านได้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณทุกท่าน พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางหน่วยบนนะครับ เลขเด่นแบบสามตัวของอาจารย์คูเมือง สูตรนี้งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่างสุด นัดคูเมืองคำนวณได้สอง สาม ห้านะครับ สอง สาม ห้า แนวทางหน่วยบนเลขเด่นแบบสามตัว ยังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์คูเมืองนะครับ ใบนี้เป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นสามตัว สูตรนี้งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้เช่นเดียวกันนะครับ อาจารย์คูเมืองคำนวณได้ หก เจ็ด เก้า ก็จะมีเลขหกนะครับ เข้าหลักหน่วยหวยออกศูนย์หก ส่วนแนวทางงวดใหม่นะครับ คำนวณได้หนึ่ง สอง สี่ ทุกท่าน หนึ่ง สอง สี่ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นตัวเดียวนะครับ อาจารย์คูเมืองทำได้เลขหนึ่งทุกท่านทำได้เลขหนึ่ง ก็มาลุ้นกันนะครับหนึ่งจะมาไหม วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขติดล่างนะครับ เลขเด่นแบบห้าตัวของแอดนาคิโน งวดที่ผ่านมา แนวทางของแอดนาคิโนมีเลขศูนย์นะครับ เข้าหลักสิบ หวยออกศูนย์หก ส่วนแนวทางงวดใหม่ สิบหก พฤษภา แอดนาคิโนคำนวณได้ ศูนย์ สอง สาม ห้า เก้า ทุกท่าน ศูนย์ สอง สาม ห้า เก้า แนวทางเลขติดล่างนะครับ เลขเด่นแบบห้าตัว มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างเลขเด่นแบบสามตัวของแอสเซนมี แอสเซนมีงวดที่ผ่านมาคำนวณได้สี่ ห้า หกนะครับ ก็จะมีเลขหกนะครับที่เข้า ส่วนแนวทางงวดใหม่อยู่ด้านล่างสุด สิบหก พฤษภาคม แอสเซนมีคำนวณได้สาม สี่ ห้า ทุกท่าน สาม สี่ ห้า ต่อมาจะเป็นแนวทางล่างเดินดีนะครับ เลขเด่นแบบสี่ตัวสูตรนี้ของแอดกลมเกตนุช งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าหลุดไปทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ไม่มีศูนย์หกครับ สูตรล่างเดินดีของอาจารย์เก้างวดหลังสุด หลุดไปหนึ่งงวดนะครับ ที่เหลือเข้าหมดเลยทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ก็คือใบนี้นะครับ ล่างเดินดีของแอดกลม คำนวณได้ห้าหกแปดเก้านะครับห้าหกแปดเก้า ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดกลมนะครับใบนี้เป็นสูตรคำนวณสิบหน่วยล่างนะครับเลขเด่นแบบสี่ตัว อันนี้เอาสถิติย้อนหลังมาให้ได้ชมกันนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่งวดวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดเลยนะครับ จากนั้นมาก็เข้ามาโดยตลอดทุกท่าน แล้วก็ วันที่หนึ่งเมษาก็มีเลขสามนะครับเข้าหวยออกสามหก สิบหกเมษาหวยออกแปดห้านี่มาสองตัว แล้วก็งวดล่าสุดนะครับสองพฤษภา หวยออกศูนย์หกก็มาสองตัวเลยครับ ใครตามสูตรนี้งวดใหม่มาแล้วทุกท่านใบด้านบนฝั่งทางซ้าย แอดกลมคำนวณได้สองสามห้าแปดทุกท่านสองสามห้าแปด ไปตามสูตรนี้ แคปหน้าจอให้ไวนะครับสิบหน่วยล่าง เลขเด่นแบบสี่ตัวของแอดกลมเกตนุช ต่อมาจะเป็นแนวทางสิบหน่วยล่างเลขเด่นแบบสี่ตัวของอาจารย์ทวันรัตน์ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ทวันรัตน์ ก็เข้านะครับมีเลขศูนย์ทุกท่าน ศูนย์เข้าหลักสิบ ย้อนหลังไปสี่งวดทางเดินเลขของอาจารย์นี่เข้าทั้งหมดครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนทุกท่าน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ห้าหกเก้าหนึ่งนะครับ ห้าหกเก้าหนึ่ง ใบเต็มทุกท่านแนวทางสิบหน่วยล่างเลขเด่นแบบสี่ตัว วันที่ก็สิบหกเดือนห้า ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นแบบสี่ตัวของแอดชัยชุมแพพื้นหลังสีดำ งวดที่ผ่านมาแอดชัยคำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ก็จะมีเลขศูนย์นะครับเข้าหลักสิบหวยออกศูนย์หก ส่วนแนวทางงวดใหม่ แอดชัยคำนวณได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์ทุกท่านเจ็ดแปดเก้าศูนย์ แนวทางเด่นล่างเลขเด่นแบบสี่ตัวนะครับ งวดใหม่ได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์ทุกท่าน อีกตัวอะไรดีครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดชนะพลนะครับใบนี้สูตรคำนวณ เลขไม่น่ามาบนถูกฐานงวดที่ผ่านมาแอดชนะพล คำนวณได้เลขเก้า ก็ผ่านอยู่นะครับหวยออกสามแปดแปด สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย เลขไม่น่ามาบน งวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมหกแปด แอดชนะพลคำนวณได้เลขสองทุกท่านได้เลขสอง ก็จะประมาณนี้ครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ